เป็นดวงชายชอบเล่นการพนัน ดวงชะตานี้เป็นชายชอบเล่นการพนันมาตั้งแต่เด็กๆ โตขึ้นไม่ทำอะไร ชอบการพนันทุกชนิด เล่นม้า เล่นหวย แทงหวยรัฐบาลและหวยใต้ดิน ไม่ชอบทำงานอะไร ลัคนาราศีตุล ลัคนาเกิดในเรือนสี รูปร่างขาวอ้วน เตี้ยพูดจา ยียวน ดาวพุธ การีร่วมกับ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นอริกับลัคนา ดาวอังคารนั้นซึ่งเป็นเจ้าเรือน กดุมภะเป็นปะกุมลัคนา ดาวศุกร์เจ้าเรือนไปอยู่กับดาวราหู ตัวมัวเมา ตัวการพนัน ดาวจันทร์นั้นเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เป็นมหาอุดในเรือนศุกร์ จึงมองเห็น ดาว งานดาวอาชีพเป็นการพนันไป เคยได้เสียเป็นล้าน เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็หมด ดาวอังคารเจ้าเรือนปรณิเป็นปะกุมลัคนา ดาวศุกร์ เจ้าเรือนไปกุมดาว กับราหู ยังไม่มีเมียไม่สนใจผู้หญิง สนใจการพนันมากกว่า ดวงนี้จึงเป็นดวงติดการพนันแท้ที่แท้จริง ไม่สนใจหญิง ไม่สนใจการงานอะไรทั้งนั้น สนใจแต่การพนันอย่างเดียวจบ